สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อจุดเปลี่ยนชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับคุณในไม่ช้านี้นะคะ จะมีจุดเปลี่ยนชีวิตเรื่องใดเกิดขึ้นกับคุณบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายก็อาจจะตรงไม่ตรงก็ได้รับฟังอย่างมีสติ ฟังเป็นแนวทางก็พอนะคะ สิ่งไหนดีก็รับกลับไป เพื่อเป็นการสร้างกำลังใจสร้างพลังบวก อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บเอาไปคิดมากนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดีอยู่ที่การกระทำของตัวคุณเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ เป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ เป็นช่วงที่คุณจะวางแผนชีวิตที่เป็นระบบระเบียบมากขึ้น เริ่มมองอนาคตนะคะ มีเป้าหมายนะที่ชัดเจน อยากทำสิ่งที่ตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จ ก็เป็นช่วงที่คุณจะมองการไกล มีวิสัยทัศน์นะอยากสร้างความ สำเร็จให้กับตัวคุณ ไพ่8ดาบนะคะ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาให้คุณต้องเผชิญอยู่บ้าง ขอให้คุณกล้าที่จะเผชิญกับปัญหานั้น อย่าได้หนีปัญหานะคะ ยิ่งหนีนะมันก็ยิ่งเจอสู้เคลียร์ให้มันจบไป จะได้ไปเริ่มต้นกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้น ถ้าเราไม่รีบเคลียร์สิ่งไม่ดี ชีวิตมันคงจะก้าวหน้าได้ยากนะคะ เมจิเชียนนะก็โดดเด่นในเรื่องของการใช้ความคิดสติปัญญานะคะ ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียที่ดี มีความคิดสร้างสรรค์ ถ้าเรา เกิดมีไอเดียที่มันผุดขึ้นนะในหัวของเราเนี่ย ก็อาจจะรีบจดไว้ก็ได้นะคะ กันลืม แล้วก็กล้าที่จะนำเสนอ ถ้าเป็นไอเดียเรื่องงานก็เสนอในที่ทำงานก็ได้ ก็จะมีคนเห็นด้วยในความคิดใน จินตนาการของตัวคุณนะคะ Queen of Wands ก็โดดเด่นเรื่องของหน้าที่การทำงาน อัศวินเหรียญนะคะ จะมีโชคลาภจากการเดินทางด้วย การเดินทางจะนำพาคุณไปเจอจุดเปลี่ยนชีวิตที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะเดินทางไป พบปะพูดคุยกับเพื่อน ไปเจรจาเรื่องของการทำงาน การทำธุรกิจต่างๆ มันอาจจะเป็น ทำให้ดวงเนี่ยพลิกผันไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากขึ้นก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะได้รับความไว้วางใจให้ทำงานใหญ่งานสำคัญ มันก็เลยทำให้คุณได้โชว์ความสามารถ ได้โชว์ศักยภาพได้อย่างเต็มที่ ตัวเราก็ขอให้เชื่อมั่นในความสามารถของตัวคุณด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เต็มที่เลย จะทำให้คุณมีผลงานที่โดดเด่น อาจจะเป็นผลงานชิ้นโบแดง จนทำให้คุณได้รับการโปรโมทก็ได้นะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไพ่9ถ้วยนะคะ จะมีความสบายอกสบายใจเกิดขึ้น อาจจะด้วยอุปสรรคปัญหาที่คุณเจออยู่ มันกำลังจะคลี่คลายในทางที่ดีก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นตัวคุณนั่นแหละนะที่สามารถปล่อยวางกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตได้ แค่ปล่อยวางชีวิตดีขึ้นเยอะเลยนะคะ 2ถ้วยนะก็จะเป็นราศีที่จะมีคนหยิบยื่นสิ่งดีๆ หยิบยื่นความช่วยเหลือเข้ามานะคะ ใครก็ตามที่ดีกับเราอย่าลืมนะทำความดีตอบแทนกลับไป ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นนะคะ 9เหรียญนะมั่งคั่งอู้ฟู่ดีมากๆ ดวงการเงินพลิกฟื้นดีขึ้นนะคะ คุณอาจจะเจอจุดเปลี่ยนที่ดีในเรื่องของการเงิน อาจจะเจอลู่ทางในการหาเงินใหม่ๆ ที่ทำให้คุณได้เงินก้อนใหญ่ก้อนโต หรือได้จับธุรกิจที่ทำแล้วเฮงทำแล้วปัง ทำให้คุณลืมตาอ้าปากได้นะคะ ไพ่7ไม้เท้า ความใจสู้ ความไม่ยอมแพ้นั่นแหละ ที่จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะ แล้วก็ไพ่4เหรียญ ขอเตือนเรื่องของสุขภาพร่างกายด้วยนะคะ คือบางท่านเนี่ยทำงานเยอะพักผ่อนน้อยนะจนละเลยการดูแลใส่ใจสุขภาพร่างกายนะซึ่งมันอาจจะส่งผลเสียได้นะคะนะเราก็ต้อง พยายาม ดูแลนะสุขภาพเราด้วยมิฉะนั้นเงินที่หามาได้ทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะหมดไปกับพวกค่ารักษาพยาบาล เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มนะคะ อย่างน้อยๆก็ ไปตรวจสุขภาพสักปีละครั้งก็ได้ หรือถ้ารู้สึกว่าร่างกายมันมีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ ก็ไปหาหมอเพื่อตรวจนะคะ ถ้าเป็นอะไรจะได้รักษาได้อย่างทันท่วงทีนะอย่าปล่อยให้มันแบบเป็นเรื้อรัง เพราะถ้าไปหาหมอในตอนที่มีอาการเยอะแล้วเนี่ยมันก็อาจจะเสียค่ารักษาที่มันเยอะก็ได้นะคะ ก็ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะดูแลใส่ใจสุขภาพของคุณด้วยก็จะส่งผลดีมากๆ ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้ว สุขภาพใจมันก็แข็งแกร่งตามไปด้วยนะคะ ก็จะเป็นดวงชะตาที่ดูจะมีอนาคตที่สดใส มีอนาคตที่ดูมั่นคงมากขึ้น เพราะคุณเริ่มใส่ใจนะกับหน้าที่การทำงาน เริ่มหางานที่มันมีความมั่นคงมากขึ้นก็ได้ เริ่มที่จะพัฒนาตัวเอง หรือกล้าที่จะทำในสิ่งที่มันท้าทายมากขึ้น นั่นแหละที่มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จแล้วก็โอกาสเติบโตในสายงานที่คุณทำอยู่นะคะ และเมื่อเจอปัญหาอะไรอย่าได้หนีเผชิญหน้าไปเลย บางทีปัญหาที่คุณเจอนั้น มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตสำคัญที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เจอปัญหาอะไรก็ลุยเลยนะ เคลียร์ให้มันจบไปก็จะทำให้คุณไปเริ่มต้นนะกับสิ่งใหม่ๆที่ดีมากขึ้นนะคะ บางทีปัญหาที่คุณเจอหรือความกลัวที่มันเกิดขึ้นภายในใจ พอมันเกิดขึ้นจริงๆแล้ว มันอาจจะไม่ได้ดูน่ากลัว หรือดูเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้นะคะ บางทีศัตรูตัวร้ายมันก็คือความคิดในแง่ลบของเรานั่นแหละนะชอบคิดไปเอง คิดไปล่วงหน้ากับสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น แถมคิดในแง่ลบด้วยนะคะ มันก็อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นใจได้ จงแปลเปลี่ยนเป็นความตั้งใจดีกว่านะจะทำสิ่งใดก็ขอให้เพิ่มความมุ่งมั่นตั้งใจ ใส่ใจเข้าไปอีกนิดนึง ก็จะทำให้ คุณประสบความสำเร็จได้ แล้วก็อะไรที่มันเป็นความผิดพลาดในอดีตนะคะ ความล้มเหลว หรือความยากลำบากต่างๆเนี่ย เรา อยากให้มองว่ามันก็เป็นบทเรียน เป็นประสบการณ์ที่สอนให้คุณต้องปรับปรุง ต้องแก้ไข แล้วก็สอนให้คุณได้เรียนรู้นะคะ ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำ มันจะทำให้คุณเติบโตขึ้น เก่งขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีเรื่อยๆ นั่นแหละที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่จะทำให้คุณได้เจอสิ่งที่ดีมากขึ้นนะคะ ได้รับความเมตตาเอ็นดูนะจากผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะเป็นเจ้านายของคุณหัวหน้าของคุณก็ได้นะคะ ที่เล็งเห็นในศักยภาพของตัวคุณนะช่วยหยิบยื่นโอกาสที่ดี หยิบยื่นโอกาสในการที่จะทำให้คุณได้แสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่นะคะหรือ คุณอาจจะได้ทำงานใหญ่งานสำคัญนะเป็นเมกะโปรเจกต์เลยก็ได้ มีโอกาสได้แสดงภาวะของความเป็นผู้นำอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการในการทำงานโปรเจกต์ใหญ่นะคะ ซึ่งคุณก็สามารถทำได้ดีด้วย อาจจะปูทางไปสู่ตำแหน่งงานที่สูงมากขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีข่าวดีเรื่องของการออกรถคันใหม่ มียานพาหนะคันใหม่ก็ได้ บางคนอาจจะใช้เงินไปกับการซื้อรถนะคะ เพื่อ นำมาทำมาหากินก็ได้นะบางคนเอามาขับขายของเอามาขับแบบรับจ้างนะคะนะก็มันก็ส่งผลดีทำให้คุณมีอาชีพเพิ่มมีทางเลือกในการประกอบอาชีพเข้ามาอีกนะคะก็นำมาซึ่งรายได้นะเงินทองมากมายหรืออาจจะมีโชคลาภจากการเดินทางก็ได้นะคะใครที่ทำงานที่ต้องเดินทางบ่อยๆเซลล์พนักงานขายเป็นนายหน้าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยช่วงนี้ค้าขายดีมากๆเฮงปังก็จะเป็นช่วงกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จเลยก็ได้นะคะนะก็มีไพ่9เหรียญก็จะการันตีในเรื่องของเงินเรื่องของรายได้นะที่ อาจจะมีความมั่นคงนะคะก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นการเงินเริ่มฟื้นตัวดีขึ้นนะคะใครที่ติดขัดเรื่องเงินเรื่องของหนี้สินต่างๆนะก็ถือเป็นข่าวดีมันจะค่อยๆดีขึ้นอาจจะมีเรื่องของการประนีประนอมการเจรจาที่จะนำมาซึ่งข้อตกลงที่ดีทำให้คุณรู้สึกโล่งใจมากขึ้นหรือคุณอาจจะหาเงินได้มากขึ้นเพื่อมาใช้หนี้ได้นะคะแต่เราก็ อย่าไปสร้างหนี้อะไรเพิ่มอย่าให้ใครหยิบยืมเงินหรือการจะลงทุนกับสิ่งใดก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีถ้าเป็นสิ่งที่เรายังขาดประสบการณ์เราอาจจะต้องกลับมา หาข้อมูลเพิ่มรอบคอบให้มากขึ้นนะคะหรือใครเตือนเรา บอกเราเนี่ยเราก็รับฟังเอาไว้บ้างเอ๊ะบ้างนะคะมันอาจจะมีอะไรที่เรายังไม่รู้นะเราก็ต้องสุขุมรอบคอบให้มากขึ้นเพื่อจะได้ไม่เกิดความเสียหายนะคะบางทีแบบความใจร้อนความวู่วามมันอาจจะทำให้เรา ผิดพลาดในการลงมือทำได้นะก็เป็นสิ่งที่อยากจะสื่อเตือนสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะและมีดวงที่จะได้รับความร่วมไม้ร่วมมือที่ดีมากๆเหมือนคุณจะได้เจอเพื่อนใหม่เจอเพื่อนซี้เพื่อนคู่คิดเป็นเพื่อนที่เหมือนทำงานกันแบบรู้ใจก็ได้นะคะเป็น buddy นะในการทำงาน หรือถ้าเป็นเจ้าของธุรกิจก็อาจจะมีเรื่องของคู่ค้าใหม่ๆมีหุ้นส่วนเข้ามา support ทำให้กิจการเติบโตก้าวหน้ามากขึ้นนะคะเหมือนมีตัวช่วยนะที่เข้ามาช่วยพยุงช่วยฉุดให้เราขึ้นมาจากความยากลำบากก็ได้นะคะก็ต้องเหมือนมี คู่หูนะที่คอย support ซึ่งกันและกันแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใน หนุ่มสาวหรือกลุ่ม LGBTQ ก็ได้นะคะ โดยเฉพาะคนโสดนะชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ อาจจะเป็นคนที่เข้ามาสร้างกำลังใจ สร้างพลังบวกให้กับคุณทำให้คุณกลับมารักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเองมากขึ้นก็ได้ เป็นคนที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคุณให้ดีขึ้นนะคะ เหมือนพอเรามีความรักทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ก็เป็นสีชมพูไปซะหมดเลยทำให้คุณมีความหวังนะกับโลกใบนี้อีกครั้งหนึ่งก็ได้ หรือบางท่านอาจจะมี มุมมองความรักที่เปลี่ยนไปนะมีความหวังมากขึ้นนะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะเรื่องของความรักก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ มีเสน่ห์แต่ก็ พยายามอย่าใจร้อนกับเรื่องของความรักคุยคุยกันก่อนดูดูกันก่อนนะคะ ก็จะได้เจอคนที่เหมาะสมกับคุณอย่างแท้จริง หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ ชาวราศีกรกฎนะคะ ก็เป็นคู่รักที่ช่วยกันทำมาหากิน เก็บเงินนะเพื่อสร้างอนาคตที่ดีร่วมกัน เหมือนเป็นคู่ทุกข์คู่ยากนะคะ ที่คอย ช่วยเหลือกันส่งเสริมกันอยู่เคียงข้างกันเสมอทั้งยามสุขแล้วก็ยามทุกข์นะก็ขอให้รักกันยั่งยืนยาวนานต่อไปนะคะนะก็เป็น จุดเปลี่ยนชีวิตที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกรกฎสิ่งสำคัญนะคะ ที่ชีวิตมันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีหรือไม่ดี มันก็คือตัวของคุณเอง ถ้าคุณมีความขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณก็จะประสบความสำเร็จ และจะได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาอย่างแน่นอน ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ